สวัสดีค่ะ ดิฉันสุจิตราทองจันทร์ค่ะ เป็นเจ้าของวงดนตรีลูกทุ่ง แล้วก็นักจัดรายการวิทยุค่ะ อดีตเคยป่วยเป็นกรวยไตอักเสบค่ะ ด้วย งานของเรานะคะ กลางวันเนี่ยนั่งจัดรายการอยู่ ใช้เวลานานหลายชั่วโมงค่ะ แล้วกลางคืนก็ต้องไปคุมวงดนตรีลูกทุ่งนะคะ ก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเอง เข้าห้องน้ำน้อยนะคะ กั้นปัสสาวะก็เลยทำให้กรวยไตอักเสบ เวลาจะเป็นนะคะ อยู่ดีๆก็จะ เป็นไข้หนาวสั่นค่ะ หนาวลึกเข้าไปถึงในกระดูกเลยค่ะ วันที่รู้ว่าตัวเองป่วยเป็นกรวยไตอักเสบจริงๆเนี่ยก็คือขับรถไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ขับจากชัยภูมิไปก็คือใช้เวลาเดินทางนาน ขับไปถึงเนี่ยลงจากรถไม่ได้เลยค่ะ ปวดมาก เราต้องรีบส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะคะ ก็คือต้องฉีดยาระงับปวดถึงจะอยู่ได้ คุณหมอให้การรักษาโดยการให้ยาฆ่าเชื้อ ให้ยาปฏิชีวนะนะคะ ต้องนอนที่โรงพยาบาลเนี่ยครั้งละ7 คืน ถึงจะอาการทุเลา เวลาป่วยเนี่ยก็คือมันจะทรมานมากค่ะ เพราะมีไข้สูงแล้วก็ไม่มีแรง มีความรู้สึกเหมือนเราจะขาดใจนะคะ เพราะแรงไม่มีเลย เพราะว่า มันหนาวแล้วแบบคือมันลุกไม่ได้ แม้แต่จะเข้าห้องน้ำหรือจะพยุงตัวเองลุกขึ้นจากเตียงเนี่ยก็จะทรมานมากอะค่ะ แต่ก็เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ระยะเวลา 3 ปีที่รักษาที่โรงพยาบาลของรัฐนะคะ เมื่อมีอาการเนี่ยเราก็จะไปให้ยาปฏิชีวนะ แต่ให้กลับมาแล้วเนี่ยอยู่ยังไม่ถึงเดือนก็จะเป็นอีกอะค่ะ เป็นอยู่บ่อยๆยังไงก็ไม่หาย คือคุณหมอรักษาตามอาการ จนกระทั่งได้มาทานผลิตภัณฑ์เซอร์นิตินนะคะ หลังจากที่ทานเซอร์นิตินก็ไม่ได้สังเกตตัวเองนะคะว่ามันหายตอนไหน ไม่สามารถบอกได้ เพราะตั้งแต่ทานเซอร์นิตินมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2558 เนี่ยก็คือเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ไม่เคยมีอาการที่เล่ามาทั้งหมดเลยอะค่ะ ก็หายเป็นปกติ ก็เลยมีความเชื่อมั่นมากๆว่าเซอร์นิตินเนี่ยช่วยดูแลร่างกายให้เราแข็งแรง แล้วก็หายจากอาการกรวยไตอักเสบแล้วค่ะ เพราะว่าณปัจจุบันนี้ก็ไม่มีอาการ ตัวนั้นเกิดขึ้นมาอีกเลยค่ะ แล้วสิ่งที่ได้ตามมาก็คือทำให้ตัวเองเนี่ยดูมีผิวพรรณดูเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ ดูสดใสขึ้นกว่าตอนที่ยังไม่ได้ทานเซอร์นิตินค่ะ ก็อยากจะให้ความเชื่อมั่นว่าเซอร์นิตินคือสารอาหารระดับเซลล์ที่ดูแลเราให้แข็งแรงได้จริงๆ ควรที่จะดูแลสุขภาพร่างกาย ป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคนะคะ